ไว้ใจบีได้บีผู้ไม่เคยให้เห็ดบาน สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีแล้วนะ วันนี้เข้าป่านะคะ ได้หุ้ยได้ ผ้าพันคอได้ผ้านะคะ เอามาห่มในป่าเนาะเพราะว่ามันเป็นผ้าไล่ยุงเนาะเมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นไปเลยคือตกใจมาก ขับรถเข้ามาแล้วก็จอดไว้คือกะจะเดินมาดูเฉยๆว่ามันมีหรือเปล่า บีก็ได้ตะกร้าใบเล็กนะคะ แต่ว่าถ้ามันเต็มบีมีตะกร้าใบใหญ่ในรถเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวบีพาทุกคนไปเก็บเลยเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะคะ เหมือนเดิมคือยุงเยอะมากๆเนาะไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรเข้ามาหรือว่าจะฉีดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเก็บมีดเลยจ้ะก็เดี๋ยวรอ ไปตัดที่บ้านอ้อลืมบอกไป มีหลายคนถามเลยว่ามีดแบบบีนะคะ สามารถซื้อได้ที่ไหน มันจะเป็นขนปัดแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือตามช็อปในฟินแลนด์ทั่วไปเลย แต่ว่าเราต้องดูดีๆว่ามันจะเป็นขนแบบพลาสติกอันนั้นไม่แนะนำนะคะ ถ้าเป็นขนแบบนี้ทุกคนขนแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้จะปัดแล้วดีกว่าขนพลาสติก ปัดแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทุกคนไปจ้าตอนนี้โอ้โหนี่บีเพิ่งเข้ามาจริงๆนะเนี่ยถ้าสมมติว่าเดินต่อไปอีกนิดนึงนี่คือแบบจะเยอะมากๆเลยลุย ทุกคนนี่ขนาดว่าฝนไม่ตกนะเนี่ย เห็ดมันอยากจะเกิดเนาะเดี๋ยวบีให้ดูความแบบ ดูความแห้งค่ะ แห้งมากดูค่ะ เห็ดเหลืองหรือเห็ดมันปูเนาะเนี่ยค่ะโอ้โหดอก คือกำลังกินเลยอะสวยมาก นี่นะคะ รู้แล้วเราจะเด็ดเอาเฉพาะแบบว่าตรงขามันแต่ว่าถ้ารากมันขึ้นมาก็ ขึ้นเพราะว่าอุ้ยเดี๋ยวหันซ้าย <laughs> คลิปที่บีมาเก็บเห็ดเนาะแล้วก็ยุงมันเยอะไงทุกคนบางคนโอ้ยบีขออภัยด้วยใส่หูฟังว่ะ ตบหูตัวเอง <laughs> คือมันแบบว่าเอฟเฟกต์ไม่ต้องจ้ะคือแบบ เอฟเฟกต์ยังไม่ต้องอุ้ยตอนนี้ก็กัดตูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะอันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเนาะ โอ้ยทุกคนโอ้ยอันเล็กไม่เอา โอ้ยวันนี้เลือกได้จริงๆเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวไม่รู้จะไปซ้ายก่อนหรือขวาก่อนอะตรงนี้ก่อน อะไรจะขนาดนี้เนี่ย ดูค่ะ กลุ่มเห็ดเราอุ้ยยุง ขอบคุณสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ มาช่วยบีเก็บ มันมันมือมากเลยแล้วก็ อยากจะมาช่วยถือตะกร้า นะคะ โอ้โห มาถ่ายให้ <laughs> นี่อุ้ยยุง ไอ้กัดตรงตัวเบียร์มันไม่ได้กัดหรอกทุกคนเหมือนคลิปที่แล้วมันไม่ได้กัดนะแต่คือมันมาวนตรงหัวเนี่ย มันมาวนแบบกวนใจเราอะ แต่คือมันพยายามที่จะเข้าหูเราตลอดเลย ยุงอะ โอ้โห ตะกร้าเล็กที่บีให้ที่เอามาด้วยเนี่ยเนาะมันเป็นก้นลึกทุกคน คือแบบมันก็เลยครั้งที่แล้วก็เลยได้เยอะเนาะเหมือนเทออกมาจะนิดเดียวที่ไหนได้ เยอะมาก โอ้โห โอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนโอ้ยขาวเลย น่าสงสาร สารเห็ด โอ้ยขาว เดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดจริงๆยุงบุก นี่จ้ะ บีคิดว่าไอ้ใต้มอสอะก็คงจะมีเยอะเนาะ คือมาปัดมอสเอ้ยคือมาเปิดมอสอะไม่ใช่มาปัดมาเปิดมอสอะเปิดมอสเก็บอะ คงจะนี่แต่ว่า แค่เราเห็นแบบนี้ก็เยอะแล้วทุกคนไม่ต้องเปิดมอส พี่ติ๊กบอกบีว่าโอ้ยบีไม่ต้องไปหรอกมันไม่มีหรอกเห็ดอะ ขนาดเก็บครั้งที่แล้วไปให้ดู ยังไม่เชื่อว่าเห็ดออก <laughs> ต้องเอาคลิปให้ดูฉันไปเก็บจริงๆพี่ติ๊กนึกว่าบีไปซื้อมาโอ้ย ถ้าบีไปซื้อมาแล้วไม่ต้องเก็บเห็ดกันเลยจ้ะ โอ้โหแห้งมากเลยจ้ะดู น่าสงสารเห็ดเนาะดู แห้งมาก ไม่ต้องตากเลยเนี่ย สำเร็จอุ้ย นี่ทุกคนดูแห้ง แห้งโอ้โห โอ้โหข้างหน้า โอ้โหอะไรเนี่ย ดูมันแห้งมันแห้งตายหมด เนี่ยแห้งตายหมดเลย นี่ ไอ้ที่อยู่ใต้มอสอะก็ ถือว่าโอเค นี่แห้งหมดดูค่ะ ทุกคนบีขออภัยด้วยนะบางที มือมันก็ไปอีกที่หนึ่งแล้วก็กล้องมันก็ไปอีกที่หนึ่ง ก็เลยอาจจะแบบว่าสั่นๆหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไม่รู้จะไปฝั่งไหนก่อนดีนี่ดูฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ก่อนทั้งนั้นนะ โอ้ย เห็ดอยากจะเกิดก็ไม่มีฝน พยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกก็ มันก็ผ่านนะทุกคน มันก็ตกผ่านนะ ไม่ตกแถวบ้านบีเลย หลายคนถามว่าบีอยู่ที่ไหน อยู่ที่โกวละนะคะ ทางภาคใต้ของฟินแลนด์เนาะ ทางภาคใต้ของฟินแลนด์ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่พีคมาก เพราะว่าอากาศนี่ 29-30 องศาทุกวันเลย อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิป เพราะว่ามันไม่มีหรอกค่ะที่จะบอกว่าทุกปีอากาศจะเป็นแบบเนี้ย ปีนี้คือพีคมาก บ้านใครคิดที่จะติด air conditioner ก็นู่นหารอไปเดือน 9 เดือน 10 เลย เพราะว่ารู้สึกว่าคิวจะเต็ม <laughs> แต่ถ้าใครที่สามารถหาซื้อได้ air conditioner ได้ตอนนี้ก็ถือว่าเก่ง เพราะว่ามันเริ่มจะขาดตลาดจริงๆ เพราะว่าที่ฟินแลนด์ไม่ได้มีทุกบ้านนะคะ เพราะว่ามันอากาศหนาวใช่ไหมแต่ว่าทุกวันนี้ดีหน่อยที่แบบว่าแอร์มันมีทั้งเป่าความร้อนแล้วก็ความเย็นไปในตัว ก็ดีหน่อยทุกวันนี้จะเป็นแบบนี้ หน้าร้อนก็ปรับเย็น หน้าหนาวก็ปรับร้อน ฮีตเตอร์ก็มีค่ะข้างในบ้านน่ะแต่ว่าถ้าเป็นแอร์มันก็จะเป่าได้ร้อนเร็ว แอร์ร้อนน่ะร้อนเร็ว ดูทุกคน โอ้โห แห้งมาก สงสารเห็ด เอายุงไปไหนหมดแล้วล่ะ <laughs> ถามหายุงเฉยเลย ทุกคนมันไม่มากวนเลยยุงไปไหนหมด นี่บีห่มผ้าเนี่ยคือตลอดเลย ไอ้ผ้ากันยุงนะเนี่ย เสียดายอย่างที่บอกไปคือมันไม่มีขายเป็นชุดน่ะ ถ้าเป็นแบบว่าชุดแบบใส่เหมือนกับชุดออกกำลังกายชุดอะไรเงี้ยนั่นแหละบีจะซื้อมาหลายๆชุดเลย เอาไว้มาใส่เก็บเห็ดเนี่ยแหละ โดยเฉพาะ เอาเมื่อกี้ไม่ใช่ยุงเป็นตัวอะไรสักอย่าง อ้าวพูดถึงปุ๊บมาปั๊บนี่โอ้โหที่บ้านพักร้อนบีดูแล้วทุกคนยังไม่ออก ออกช้ากว่าที่อื่นจริงๆที่บ้านพักร้อน ก็คงออกเลยแต่คงไม่เยอะหรอกเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะโอ้โหล้นเลยล้นจริงๆก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปบีเนาะก็เข้าไปดูได้บีจัด playlist ไว้เนาะอย่างสวยงามก็จะเป็นแบบประมาณว่าเห็ดมันปู 2020 อะไรอย่างเงี้ยเห็ดมันปู 2021 เงี้ยก็จะทำ playlist ไว้ให้ก็จะได้ดูแบบสะดวกสะดวกไม่ต้องหากันก็จะเป็นพวกเห็ดผึ้งหวานอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมีคนถามว่าเห็ดผึ้งหวานออกยังคะยังไม่ออกค่ะเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดอันนี้ก่อนบีก็ไม่รู้ว่าเห็ดผึ้งหวานจะออกหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีฝนจ้ะไม่มีน้ำเพราะเห็ดผึ้งหวานนะเขาจะชอบฝนมาก น้องๆนี่มาตามทุกวันเลยพี่บีไปเก็บให้ดูหน่อยคือเห็นที่ประเทศอื่นน่ะเขาออกไงทุกคนแต่ว่าที่ฟินแลนด์มันยังไม่ออก เหมือนกับทุกปีที่อื่นเขาออกหมดแต่ฟินแลนด์ยังไม่ออก slow ทุกอย่าง <laughs> slow life ด้วย ทุกคนว่าไปดู จะครึ่งถังแล้วเมื่อกี้ โอ้โหตรงนี้พี่เก็บยาวนี่ไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะตรงเนี้ย เนี่ย คือมันเยอะมากอุ้ยเดี๋ยวขออภัยค่ะลงมาหน่อย ไอ้ตรงนี้ก็ยังมีความชุ่มชื้นนิดนึงเหลืออยู่นิดเดียว สงสารดอกนี้เอาไปด้วย แต่ว่าดีหน่อยนะที่แบบว่า ขามันนะทุกคนยังใหญ่อยู่เลยอะ ขาเห็ดอะ ก็รุ่นนี้แหละเนาะกำลังกินพอดี ถ้ามันบานมากไอ้บานๆใหญ่ๆชอบเก็บนะแต่ว่าคือเอาไปทำกินน่ะรุ่นนี้จะอร่อยกว่า แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็ มันต้องเก็บให้ได้เยอะเนาะ <laughs> จะได้ไม่ต้องผ่าครึ่ง เนี่ยโอ้ มันมือ นี่จ้ะ มันมือ นี่ อย่ามึนหัวนะคะ ช่วงนี้แบบว่าโควิดระบาดหนักมากดูแล ตัวเองกันนะทุกคนเอาจริงๆเพราะว่า มันมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆนู่นนี่นั่นนะเนาะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ลาไอ้อะไรนะพวกประตูอะไรที่มันจับประตูอะไรเงี้ยก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดหน่อยนะคะ มันก็ช่วยได้ นี่โอ้ยแห้งมากเลยทุกคนตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่น่าจะถามหายุงเลยมาแล้วไปทัวร์อยู่หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห เก็บมันเลย โอ้โหดู กลุ่มนี้ ขาใหญ่อะ น่าดู นะ นี่ในป่าอะไรมีทั้งแมงวัน โอ้ยมันดูค่ะ มาเจอกลุ่มนี้จะได้เดินไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ มันยังไม่หมดนะอีกเยอะมากเลย ถอนนี่ใต้มอส บางทีก็มองไม่เห็น ปะนี่หันหลัง เฮ้ย ไหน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  ขออภัยในความเวียนหัวโอ้โหนี่ นี่ ทุกคนจ๋า สวยงามเนาะ นี่จ้ะ จริงๆแล้วอ่ะบีกะจะเดินไปดูตรงนู้นทุกคน ตรงนั้นมันเป็นแบบเนินเขานิดนึงใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาที่เห็ดมันจะเกิดอ่ะ น้ำมันเวลาฝนมันตกอ่ะน้ำมันก็จะไหลลงแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะอยู่ข้างๆอ่ะเนี่ยบีกะจะเดินไปตรงนู้นแต่คือตาเหลือบเห็นตรงนี้ไงก็เลย เอาตรงนี้ก่อนทั้งนั้นนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนตะกร้า ถ้าได้ไป2ตะกร้านี่พี่ติ๊กจะว่าไงเนี่ย <laughs> เธอไปซื้อมาแน่ๆเลยป่ะ คิดไว้ว่างั้น บีชวนพี่ติ๊กมาแต่พี่ติ๊กไปทำสวนนะไป ทำอะไรของเขาไม่รู้มี holiday เนาะก็ เขาก็ชอบแบบนั้นเขาก็ มันเป็นการจรรโลงใจจริงๆนะไปเป็นพักร้อนทำในสิ่งที่เราชอบนะมันก็จรรโลงใจ คือแบบไม่ต้องรีบแบบทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกคน ทุกคนว่าไปดูจะเต็มตะกร้าแล้วอะ นี่แค่โอ้โหที่เดียวเต็มตะกร้า เนี่ยดูโอ้โหดูทุกคน นั่นน่ะ คือกำลังพอดีเลยอะ โอ้ยลาดเล็กๆอะกำลังจะขึ้นอีกเพียบเลยเห็นไหมนุ่นไอ้แบบนี้บีไม่ได้เก็บ เดี๋ยวมันก็แห้งตายแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เกิดตรงนี้อีกปีหน้า โหดู สวยงาม โอ้ยมัน เก็บคนเดียวก็มันคนเดียว ในขณะที่เก็บนี่ก็มองไปอยู่นะ รอบๆข้าง รอบๆข้างว่าโอเคหรือเปล่า <laughs> ทุกสิ่งอย่าง โอ้ยอันนี้ดู เกือบขาดหน่อยโอ้ยสวยงาม ขนาดแห้งแบบเนี้ยไอ้หนอนไม่เจาะเลยทุกคนปกติแห้งแบบเนี้ย มันจะมีแบบพวกมาลงแมลงนะเจาะ เนี่ย สวยงามนี่ตรงนี้ ดูค่ะเกือบเต็มตะกร้าสูงนะเนี่ย ก้นลึก ป่ะ พี่คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวโอ้ยมันอยู่ใต้ไม้เดี๋ยวนะ ทุกคนดู ตาก็ยังจะไปส่องน้องบอกอุตส่าห์หลบแล้วนะนี่จ้ะ นี่ เกือบรอด บีผู้ไม่เคยให้เห็ดบาน โอ้ โอ้ยยุงมาอีกแล้ว อย่ากัดกันเลย กินเห็ดแทนได้ไหม อุ้ยเข้าหูไปแล้วหนึ่ง โอ้ย ไปจ้ะ คิดว่าน่าโอเคแล้วตรงเนี้ย แต่ว่าตรงที่เราเข้ามาเมื่อกี้ เนี่ยจ้ะ ยังไม่ได้เก็บเลย เนี่ยตรงเนี้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เต็มพอดีทุกคนตะกร้า ที่เดียววนไปวนมาเนี่ยแหละ โอ้ยยุงจ้า โอ้โห ดูดอกนี้สิ สวยงาม โอ้ย อย่าเลยจ้า ตลกที่แบบว่าพอยุงมันมาจับผ้าทุกคน มันก็เหมือนกับ ถีบตัวเองออกจากผ้า คือผ้ามันต้องมีแบบว่าเคลือบน้ำสารอะไรสักอย่างไว้เนี่ยแหละ โอ้ยแห้ง ทุกอย่างติดขึ้นมาหมดเลย เนี่ย ยุงจ๋า เอาแค่นี้ก็พอตรงนี้ เดี๋ยวมองเห็นอีกดอกหนึ่งตรงนั้น เดี๋ยว นี่จากข้างใน จึง นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ แสดงว่าได้จริงๆ อันเนี้ย สวยงาม เต็ม แต่ว่ายังไม่หมด นี่อาหารขวา จึง เดี๋ยว นี่จ้ะ มันแดดไง มันเลยมองไม่ค่อยเห็น ล้น เก็บเห็ดยังไงให้ล้นตะกร้า นี่จ้ะ นี่ ถ้าเก็บตรงแดดแบบเนี้ย ไม่มียุง ยุงมันจะชอบตรงที่ร่มๆ อุ้ย การเก็บเห็ด การเดินป่าเป็นการออกกำลังกายไปอีกอย่างหนึ่ง โอ้ ตรงนี้คือแบบ ทุกคนดูสี สีต่างกันเลยเนาะ สีแห้งมากอะ ฟังเสียงดึง ฟังเสียงดึง นี่จ้ะ นี่ แห้ง แดด เลี้ยวขวา เอ้ย เลี้ยวซ้าย โอ้โห โอ้โห ดูฝั่งนี้สิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะ <laughs> ให้ดูทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้ก็ได้คลานเก็บเป็นที่เรียบร้อยดูจ้ะ หมดไหม นี่จ้ะ แดด ดูข้างหลังอีก เพียบ โอ้โห กลุ่มเดียว เอาอยู่ โอ้โห เก็บจนเมื่อยเลย นั่งลุกนั่งลุกเป็นการสควอตไปในตัว <laughs> พี่บีทำไมผอมจัง เนี่ยจะเดินป่า เดินป่าเก็บเห็ด ลุกนั่งลุกนั่ง โอ้โห ทุกคนมาเอาไปกินหน่อย เยอะจัด นี่เราเดินมาแค่ <laughs> ตรงนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย เดี๋ยว แล้วเราจะกล้าเดินไปข้างหน้าไหม กลัวเจอเห็ดอ่ะ ขี้คุยเนาะ ดี คนดู อันนั้นโพรงอะไรสักอย่าง โพรงตัวอะไรสักอย่างดูจ้ะ จะบอกว่าเต็มตะกร้าแล้วจะเชื่อไหมเดี๋ยวดู ล้นอะ ยุงจ้า โอ้ ยุงก็เยอะ เห็ดก็เยอะ ตรงนี้ก็คงจะหมดตรงนี้แหละ ทุกคน บีคิดว่านะ เดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยไปต่อแล้วก็ เอาตะกร้าไปเก็บแล้วก็ เดี๋ยวเรามาต่ออีกคลิปนึงดีกว่า เพราะตอนนี้อาจจะสักประมาณเกือบจะ30นาทีไหม หรือว่า20กว่านาที ทุกคนดู เต็ม <laughs> โอ้โห อะไรเอ่ย เก็บที่เดียว นี่จ้ะ จุก ตึง นี่จ้ะ ตะกร้าเราสูงนะจ๊ะ นี่เล็กแต่จิ๋ว เอ้ย เล็กแต่แจ๋ว <laughs> ป่ะ เดี๋ยวบีจะเอาตะกร้าไปเก็บก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปนึงนะ ติดิง ไว้ใจบีได้ บีผู้ไม่เคยให้เห็ดบาน โอ้ย เอาตะกร้าไปเก็บแล้วไปเปลี่ยน เหมือนรู้เลยอะวันนี้เอาอีกหนึ่งตะกร้ามา เหลืองๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน